สามนกที่หายากที่สุดของไทย หนึ่ง นกจูเต้นลาย เป็นหนึ่งในนกที่หายากและลึกลับที่สุด มีหางสั้นมากดูเหมือนกับจุดจู และด้วยนิสัยที่ชอบกระโดดบนพื้น ทำให้ดูเหมือนกำลังเต้นรำไปมา จึงได้เป็นที่มาของชื่อจูเต้น ปัจจุบันการเห็นนกตัวนี้จึงมีไม่มาก เพราะเป็นนกที่มีนิสัยขี้อายและเคลื่อนที่ได้เร็ว และมักจะชอบแอบอยู่ตามพุ่มไม้ที่รกทึบ ไม่ค่อยออกมาให้เห็นในพื้นที่โล่งกว้าง สอง นกปากกบยักษ์ เป็นนกสกุลปากกบที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สูงถึง สี่สิบสอง เซนติเมตร ลักษณะเด่นคือปากอวบกว้างคล้ายกับปากกบ พบในภาคใต้ของไทย ถึงจะมีขนาดใหญ่ แต่ด้วยขนที่ใช้พรางตัวกับต้นไม้ ทำให้มองเห็นนกชนิดนี้ได้ยากมากๆ ในประเทศไทย นกปากกบยักษ์จัดว่าอยู่ในระดับที่หายากมากๆ สาม นกชนหิน เป็นนกเงือกชนิดหนึ่งที่มีสายพันธุ์เก่าแก่มายาวนานถึง สี่สิบห้า ล้านปี มีลักษณะเด่นคือโหนกบนหัวที่แข็ง และใหญ่คล้ายกับงาช้าง เมื่อต่อสู้กันจะใช้ส่วนหัวพุ่งเข้าชน จึงได้ชื่อว่านกชนหิน ในประเทศไทย นกชนหินถูกล่าอย่างหนัก เพื่อเอาสันบนจะงอยปากบนหัวไปแกะสลักเป็นศิลปะ และเครื่องประดับที่มีค่าต่างๆมาอย่างยาวนาน จนเหลืออยู่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ตัว หากคุณชอบนกหายาก เรายังมีนกเจ๋งๆอย่างนกนักกางอาณาเขต และนกที่มีเสียงสยองขวัญที่สุด อยู่ในเพลย์ลิสต์ด้านล่างนะครับ